สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัส ในดวงรายเดือนเมษายน หกสิบสี่ นี้นะคะ กับถอดรหัสดวงคนเกิดวันเสาร์กันค่ะ การงานในเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดี สิ่งที่ทำไว้จะประสบความสำเร็จ อาจมีงานใหม่ๆเข้ามา หรือได้รับพิจารณาเข้าทำงาน แต่ควรเสนอไอเดียที่แปลกใหม่ จะมีโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ และมักจะมีการเดินทางที่บ่อยมากขึ้น ควรรับฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่าย เพื่อสรุปการทำงานอย่าฟังด้านเดียวนะคะ การเงินในเดือนนี้อาจมีความยุ่งยากวุ่นวายในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาให้ปวดหัวได้ หรือมีปัญหาหนี้สินจากคนอื่นๆที่ไม่คาดคิด แต่กลับต้องมามีส่วนรับผิดชอบด้วย ควรมีสติอย่าใจร้อน พยายามจัดระเบียบการใช้จ่ายต่างๆ อย่าใช้เกินตัว แต่ก็อาจจะมีข่าวดีทางด้านโชคลาภเข้ามาให้ชื่นใจได้นะคะ ความรักในเดือนนี้ อาจไม่ค่อยสดใส มีความขัดแย้งกันบ่อย พูดจาสื่อสารอะไรไป มักไม่เข้าใจกัน ทำให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นได้ และอาจเกิดจากปัญหานอกบ้าน เข้ามาทำให้วุ่นวาย จนเกิดความเครียดได้ ควรใจเย็นนิ่ง ปล่อยวางบ้างค่ะ ส่วนคนโสดในเดือนนี้มักท่องเที่ยวใช้ชีวิตโสดไปก่อนค่ะ
สุขภาพในเดือนนี้ควรระวังสุขภาพของกระดูกกล้ามเนื้อต่างๆ อาจมีการอักเสบหรือเจ็บป่วยได้ อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุต่างๆได้นะคะ
จบแล้วนะคะ ถ้างั้นช่วยกันส่งกำลังใจให้ธัญด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามธัญด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอลาตรงนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ